เรื่องมันมีอยู่ว่า
ทีนี้ <laughs> ขนลุก นอนไปเขาก็รู้สึกว่ามีคนมานวดขาให้ แต่เขาก็คิดว่ามั่นใจแล้วแหละไม่ใช่คนจะลืมตาแล้วนะ ถ้าลืมตาอย่าอยู่นะ อย่าให้เห็นนะ มีอีก
มีอีก โอ้โหแม่เตรียมเรื่องมาเล่าเยอะเลยครั้งนี้
มีอีก เป็นเป็นภูเขาแล้วทางภูเขาสองวันก่อนหน้านั้นนะคะ มีต่างชาติเสียชีวิต
ขับรถมาฟ้า
ปะเนี่ยขี่มาตรงนี้ฟืด
บ เห็นหันไปที่ต้นไม้ผู้หญิงห้อยหัวอยู่
ทำไงคะขับกลับร้าน
<laughs> ขับไปสองคนทำไมขับกลับมาคนเดียวเล่น
ผีแล้วใครจะมานั่งห้อยหัวตั้งนานผมยาวด้วยอ่ะวิ่งลงตุ่มงี้ป่ะเหมือนในหนังเนี่ยวิ่งเออ
เล่าเรื่องผีทีไรทำไมมันขำอย่างนี้ ไม่ไม่เข้าใจหัวเราะจนน้ำตาไหลอีกแล้วอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาทำอะไรเนี่ย
เล่าเรื่องผี
มาอีกแล้ว
เออน้องๆเด็กๆชอบกันมากเลยนะเล่าเรื่องผีเนี่ย
แม่ก็ชอบนะ
พอพ่อ พ่อหายไปอาทิตย์หนึ่งเด็กๆตามทำไมไม่เล่าเรื่องผีทำไมไม่เล่าเรื่องผีพ่อกับแม่ไม่มีเวลาไปหาผีเยอะขนาดนั้น
เออ
พ่อหาเรื่องผีมาเล่าไม่ทัน
ก็ถ้าใครนะได้เจอเรานะได้เจอพ่อกับแม่นะคะเข้ามาเล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อย
เออ
เออถ้าเจอนะมาเล่าเรื่องผีเลย
หรือไม่กล้าเข้ามาเรื่องผีหรือไม่กล้าเข้ามาเล่า
กลัว
พ่อกับแม่หน้าเหมือนผี
พ่อหรือเปล่า
นี่เล่าเล่าไม่ทันขนาดไปชวนคนอื่นมาเล่านะตอนก่อนนี้ชวนอาแอนมาเล่า
เออ
เออฮะเด็กถามกันใหญ่อยากดูหน้าแอนอยากดูหน้าแอน
อ่ะ
มีการบอกว่าเป็นเป็นแคมุน
ว่า
มีเด็กเดาว่าเป็นแคมุนไม่ใช่นะครับ มีโอกาสเดี๋ยวพ่อจะชวนมาเล่า หลายๆเรื่องอีกแล้วก็ชวนมาเปิดหน้าด้วย
เออ ช่วงนี้เราก็ให้อาแอนไปเจอผีก่อนให้เก็บไปเก็บ
อ่าให้เก็บเรื่องผีมาเล่า
อ่า
มาวันนี้มาในธีมผี
โอ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ผีรีสอร์ท
เออผีรีสอร์ทนะ
อืม อืม
อันนี้นะเรื่องจริงพอเพื่อนแม่เจอมากับตัว
เรื่องที่เคยเล่ามานั้นโม้หมด
ไม่ใช่
<laughs> เพิ่งจะจริงเป็นเรื่องแรกฟังให้ดีนะ
ไม่ใช่
ที่ที่ลืมที่เราเล่ามาลืมไปซะ
ไม่ใช่คือที่ผ่านมามันบางเรื่องแม่ก็บางเรื่องเราเจอบางเรื่องแป้มเจอบางเรื่องเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เรื่องเนี้ยเพื่อนแม่เจอไง
อ๋อ
เออมันก็จะมีเรื่องที่เราเจอเองเพื่อนเราเจอเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนไง
เออ
อ่ะ
ยิ่งยิ่งยิ่งมีเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนเพื่อนเนี่ยก็ยิ่งน่าเชื่อเชื่อถือไม่ค่อยได้เออแต่ถ้าเพื่อนแม่เลยอย่างเงี้ยโอ้อันนี้เชื่อได้
เรื่องมันจะเปลี่ยนแปลงไป อ่านี่ตรงๆเลย
<laughs> โอเค
อันนี้นะคะมันเป็นเรื่องที่ทางเพื่อนแม่เนี่ยเขาก็ทำงานอยู่ที่โรงแรมที่หนึ่ง บนเกาะ
เกาะ
บอกชื่อได้ไหม
อย่าบอกชื่อเลยเดี๋ยวเดี๋ยวใครไปเที่ยวกันให้ให้ไปเดาเอาเอง
อ่า อ่า
เกาะเมืองไทยก็มีเมืองไทยนะครับมีอยู่หลายเกาะ
ที่
ทีนี้ไปเที่ยวกันก็เสียวๆกันไปตามๆกัน
ที่ตอนเราเจอเชียงใหม่นี่เชียงใหม่ อ่ะ เป็นโรงแรมบนเกาะนะคะ เพื่อนแม่ทำงานอยู่ ทีนี้ เขาก็จะมีมีวันหนึ่งเขาเป็นคนนี้เป็นผู้ชาย เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนจากจากที่พักเกาะเกาะที่เขาอยู่ใช่ไหมคะเอ้ยไม่ใช่โรงแรมที่เขาอยู่กับหาดที่แบบว่าเป็นแสงสีอ่ะมันจะมีหาดหนึ่งที่เป็นแสงสีมีร้านอาหารมีเพลงฟังมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหาดหนึ่งแต่โรงแรมเขาอยู่อีกที่หนึ่งเขาก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์มา
เออ เออ โอ้นี่ใครเที่ยวบ่อยๆฟังแล้วพอเข้าเขาแล้วว่ารู้แล้วว่าเกาะอะไร
จะรู้ไหมเนี่ย เขาก็เขาขี่มากับลูกน้องลูกน้องซ้อนท้ายมาขี่จะไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์ที่หาดนี้นะขี่มาปรื๊ดไม่มีอะไรจึ๊บจอดปุ๊บ
กลางคืนด้วยใช่ไหม
กลางคืนก็ลูกน้องลงไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์ตัวเขาก็คล่อมรถยังอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์รอก็รอไปอย่างเงี้ยค่ะ รอสักพักหนึ่งก็รู้สึกลูกน้องขึ้นมาแล้วคือรถมันยวบไปชึบ
ปึ๊บอ่า
แล้วก็มีเกาะเอวปุ๊บแล้วก็ขาก็มาขนาบข้างๆแบบคนซ้อนอะทุกอย่างก็เข้าที่เขาก็ขี่กลับเลยกลับตามทางตืดแล้วเขาก็คิดนะทำไมมันเงียบจังทำไมมันไม่คุยอะไรเงี้ยก็เขาก็เงียบเงียบง่วงและอยากรีบถึงโรงแรมเลยตืดถึงปุ๊บรปภที่โรงแรมถามว่าทำไมกลับมาคนเดียว
ขับไปสองคนทำไมขับกลับมาคนเดียว
เขาก็แบบชิปเจอแน่ๆเพราะว่าสองวันก่อนหน้านั้นนะคะมีต่างชาติเสียชีวิตระหว่างทางระหว่างทางเนี่ยไม่ได้เสียที่ไม่ได้เสียที่หาดแสงสีนี่
เออ
จำไม่ได้ว่าเสียเพราะอะไรแต่ว่าเสียชีวิตระหว่างทางแล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่า
คือต่างชาติคนเนี้ยเขาชอบเดินไปเที่ยว
ไปกิน
ที่ที่หาดเนี้ยที่เขาไปซื้อของแหละอ่าฮะ
หาดเนี้ย หาดเอเออ
อ่าฮะ
แล้วก็อาจจะเป็นขาไปหรือขากลับไม่รู้นะแต่เขาเสียชีวิตระหว่างทาง
อืม อืม
ทีเนี้ยพอได้ยินว่าทำไมกลับมาคนเดียวเขาก็เอาละ
เอาละทำ
ชัวร์เป็นต่างชาติผู้หญิงก็เลยเดาว่าอาจจะเป็นการที่
ชัวร์
วิญญาณเขาขออาศัยรถกลับมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้
อืมวิญญาณเขาอาจจะแบบ ตายตรงนี้ใช่ไหม
กลับ กลับไม่ถึง
แล้วก็ ชอบเที่ยวนี่ก็ไปเที่ยวตรงนี้ทีนี้ขากลับอะไม่มีคนพามาส่งไง
คันนี้ว่างนี่ท้าย
ขอกันที่ว่าง <laughs> ขึ้นมาเลยป้าบนี่ก็ขับมาไม่รู้อิโนอิเน ขากลับทีนี้ก็เดือดร้อนดิเพื่อนกำลังซื้อของอยู่อยู่ๆรถหายไปไหน
ยังไม่กลับ ยังไงล่ะก็ต้องกลับมารับเพื่อนใช่ไหม
กลับมารับแต่ทีนี้ขากลับมารับนี่ไม่เอาแล้วไม่ไปคนเดียวแล้ว ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งนั่งซ้อนมา
ให้ลูก
ก็เลยต้องมารับคนนี้สองคนแล้วขากลับก็ซ้อนสามกลับไปที่โรงแรมนี้อีกทีหนึ่ง
กลับมา อันนี้เรื่องจริง
ก็ฮากันไปเรื่องจริง
มีอีกก็ที่โรงแรมอะค่ะที่โรงแรมเขาเนี่ยเหมือน
โรงแรมเดิมนี้อีก
โรงแรมเนี่ยไม่แต่แต่อันนั้นน่ะมันเป็นมันเป็นระหว่างทางไม่ได้เกิดที่โรงแรมเขาไง
เอออ๋ออันนี้เราเกิดที่ระหว่างทางอันนี้เกิดในโรงแรม โอ้
คือโรงแรมเขาอะ ก็จะกว้างใช่ไหมกว้างใหญ่เลยเขาก็ขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ไปขยาย จนไม่มีละมันก็จะเป็นที่ที่เคยเป็นสุสานเก่าอะค่ะก็เขาก็เล่ากันว่าเหมือนเมื่อก่อนบนเกาะอะไรเงี้ยเสียชีวิตก็ฝังอะไรเงี้ยก็ขยายไปตรงแถวนั้นตรงที่ฝังอะไรเงี้ย ก็เลยจะมีจะมีคนเห็น ผู้หญิงผมยาวยืนบนยืนอยู่บนบันไดตามบันไดตึกอะไรเงี้ยตอนดึกๆยืนเฉยๆเห็นหางตาเห็นอะไรเงี้ยเห็นกันเรื่อยๆแล้วก็มีวันหนึ่งเขาก็จะมีตรงข้างล่างที่เป็น reception นะคะตรงแผนกต้อนรับตอนกลางคืนนะคือปิดแล้วล่ะ พนักงานก็ไปนั่งทานข้าวกันไปนั่งคุยกันที่อื่นอยู่ดีๆตรง reception reception ไฟเปิด ก็หันไปเอ้าไฟเปิดใครซึ่งไม่มีพนักงานก็อยู่ด้วยกันหมดอะไรเงี้ย
อืม
พักหนึ่งเปิดเพลงเลย
<laughs>
มีเปิดเพลงด้วยซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครไงก็ไม่ก็ไล่ให้ไปปิดอะไรเงี้ย ก็ก็แค่นั้นนะคือก็หาหาต้นตอไม่ได้อยู่ดีนะก็แค่นั้น แล้วก็มีอีกวันหนึ่ง เขาก็ออกไปกินข้าวกันที่นี่แหละหาแสงสีเสียงเนี่ยแหละไปมืดๆไปกลางคืนไปลันลาลันลากลับเข้ามา
ไปมีที่ที่โรงแรมนี้ไม่มีใครเหลือละ
ใช่เขาไปเที่ยวกันแหละแล้วก็กลับเข้ามาที่โรงแรมเนี้ยค่ะเขาจะมีเหมือนเป็นศาลาสูงๆนะศาลาสูงๆข้างบนน่ะ ทำสูงๆเลยข้างล่างเป็นที่นั่งเล่นเป็นโซฟาเป็นเบาะนั่งเล่นข้างบนน่ะที่เป็นชั้นลอยๆเนี่ยเขาก็จะแบบ ให้มีนวดแบบว่าเหมือนแบบ
นวดตัว
ใช่นวดเวลาคนไปพักมันก็นอนมองวิวทะเลไปไกลๆก็มีคนมานวดนวดอย่างเงี้ยอยู่สูงๆเลยนะ แก๊งเนี้ยที่เอาไปกินข้าวกันเข้ามากลับเข้ามาก็เดินกันเฮฮาเฮฮาเฮเข้ามาปุ๊บปุ๊บมองขึ้นไปข้างบนน่ะข้างบนมีผู้หญิงนอนห้อยหัวออกมา ผมยาวปลิวพลิ้วอย่างนี้เลยอ่ะ
กำลังนอนนวด
ไม่นวดนอนเฉยๆนอนห้อยหัวไม่มีใครนวดให้
ไม่ได้คนนอนนวดผี
<laughs> ก็เป็นผีไงนอนห้อยหัวผมยาวอยู่ไง
โอ้ใครใครเขาจะไปนอนนวดกันตอนนั้นเนอะใช่ไหม
นั่นเขาเห็นกันชัดๆเห็นกันจัดๆเลยนะตอนกลางคืนน่ะอืม
ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรทำไม่ได้ก็คงจะแบบ
<laughs> ก็กลัวกันอย่างเดียว
วิ่งลงตุ่มงี้ป่ะเหมือนในหนังเนี่ยวิ่งลงแตกอะไรอย่างงี้
<laughs> เคยดูไหมบ้านผีปอบอะ
เออสมัยนี้เด็กรู้จักไหมมีอีกอันนี้แถวบ้านแม่เลยหลังบ้านนี่เองอ่าเด็ก
<laughs> อันนี้อันนี้พ่อฟังพ่อพ่อไม่กล้าเดินไม่กล้าไปหลังแถวหลังบ้าน
ๆอ๋อ
นานมากอ่ะ
แล้วเด็กๆนะแก๊งที่เล่นกับเฌอแตม บ้านอยู่ตรงนั้น น้องที่เล่นกับเฌอแตมบ่อยๆอ่ะบ้านเขาอยู่ตรงนั้นเลยแต่แม่ไม่เคยเล่าว่ามีเรื่องนี้แม่กลัวเขาจะกลัว
อื
คือ
อันนี้ต้องบอกว่าฟังเขามาอีกทีหนึ่งนะอือฮึ
คือ ฟังค่ะ คือหลังบ้านแม่เนี่ยค่ะเขาก็จะจะเป็นขอบหมู่บ้านแหละเป็นรั้วของหมู่บ้าน
แล้วหลังรั้วไปเนี่ยก็จะเป็นเป็นเหมือนกับ
โล่งๆอ่าไม่มีอะไรไม่มีคนอยู่ค่ะไม่มีบ้านคนเป็นที่เปล่า
รกๆมีต้นมงต้นไม้ขึ้นอยู่เต็มไปหมดใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออ เราก็ เราก็ไม่เคยชะเง้อไปดูหรอกว่าหลังกำแพงเป็นไรแต่เราก็จะเห็นมีแต่ต้นไม้นั่นแหละทึบๆขึ้นมา
อ่า แล้วตรงที่ติดกำแพงเลยอ่ะมันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งใหญ่เลยนะแล้วก็มีกิ่งก้านอย่างนี้นะใหญ่
เรื่องมันมีอยู่ว่า
ทีนี้ <laughs> ขนลุก บ้านหลังบ้านหลังเนี้ยค่ะที่อยู่ตรงข้ามกับต้นไม้เลยนะเขาก็สั่งอาหารในหมู่บ้านคือในหมู่บ้านจะมีร้านอาหารใช่ไหมโทรสั่งเขาก็จะมาส่งอะไรเงี้ย
เด็กส่งอาหาร
เด็กส่งอาหารก็มาส่งตอนค่ำตอนค่ำสักทุ่มหนึ่งขี่แบบรืดเห็นผู้หญิงค่ะผมยาวนั่งห้อยหัวอยู่บนต้นไม้นั้นนะเออซึ่งมันเป็นรั้วแล้วก็ต้นไม้อยู่นี่นะบ้านอยู่ตรงนี้บ้านที่จะส่งอาหารอยู่ตรงนี้นะเป็นรั้ว
ขับรถมาฟ้า
ว่าเนี่ยขี่มาตรงนี้ปื๊ด
บ เห็นหันไปที่ต้นไม้ผู้หญิงห้อยหัวอยู่
ทำไงคะขับกลับร้าน
ครับขับร้านไม่ส่งไม่ส่งแล้ว
ขับ ขับกลับร้านไปหาเจ้าของร้านไปหาเจ้าของร้านไปเล่าให้ฟังเขาบอกว่าเจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าน้องที่ไปถึงนี้หน้าซีดแบบพูดจะไม่รู้เรื่องแล้วอะก็แบบไปคุยเจ้าของร้านทำไงคะขับรถมาเองอะคุณคุณเจ้าของร้านอะขับรถมาเองแล้วก็ให้น้องมาด้วยมาเลยขับมาถึงยังอยู่
อืม
<laughs> ยังอยู่อะ
ยังห้อยหัวอยู่
เอ้ยแต่แม่จำตอนจบไม่ได้อะว่ายังไงแล้วเขาได้ส่งอาหารกันหรือเปล่า
บ้านบ้านนั้นก็เอ๊ะทำไมยังไม่มาสักทีป่านป่านนี้ได้กินหรือยังพ่อก็ไม่รู้
จริงๆ จริงๆคือบ้านเนี่ยมานั่งรออาหารหรือเปล่า
จริงๆเป็นน้องบ้านนั้นแล้วขึ้นไปห้อยหัวรอหาเมื่อไหร่จะมานะเมื่อไหร่จะมา
เออแม่เดี๋ยวจำได้ไหม
จำไม่ได้
โอ้ยเออ
เล่าเรื่องผีทีไรทำไมมันขำอย่างนี้ไม่ไม่เข้าใจ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไปถามตอนจบมาให้แม่ลืมอ่ะ
แม่ลืม
แค่นั้นแม่ก็กลัวแล้วมันประมาณน่าจะปีนึงได้แล้ว
แต่ แต่ฟังเรื่องนี้แล้วพ่อไม่ย่างกรายไปแถวนั้นเป็นระยะเวลานานมากแค่จะขับรถผ่านกลางวันพ่อยังกลัวเลยอะ
คือ ปกติ เออ ปกติ
แต่พ่อเชื่อว่าแต่พ่อเชื่อนะไม่ใช่ผี
คุณพ่อเอ๊ะ
<laughs> พ่อเชื่อว่าเป็นคนนี่แหละเล่น
ผีแล้วใครจะมานั่งห้อยหัวตั้งนานผมยาวด้วยอ่ะไม่เราเราลันทางทางลูกจ้างเขาเจ้าของมากันเองเลยนะมากันเขาจะดูไม่ออกเลยเป็นผีหรือเป็นคนน่ะ
ก็ใช่ไง เราก็ไม่รู้อะแต่พ่อเชื่อว่าไม่ใช่ผี
แต่พ่อก็ไม่ขี่จักรยานไปตรงนั้นนะ
เออ
คือแต่ก่อนอะ
แต่หลังๆนี่เดินไปแล้วครับไม่มีอะไร
ไม่พ่อพ่อเขาก็ตอนนั้นน่ะพ่อก็จะเอาเฌอแตมใช่ไหมนั่งนั่งในจักรยานแม่ซ้อนอะไรอย่างเงี้ยตอนเย็นขี่จักรยานกันไงเราก็ไม่วนแถบนั้นนะเราไปแถบอื่นเลยอะ
ไม่กล้ากลัว
เออ ตอนนี้เขาตัดไปแล้ว
อืมเอาเหรอ
ก็เขาสร้างหมู่บ้านสร้างเฟสใหม่
เอาเหรอ
น่าจะตัดไปแล้วละมั้ง
อ๋อตอนนี้ไม่รู้
เดี๋ยวไว้แม่ไปดูมาให้
อุ้ยเดือดร้อนคนมาอยู่เฟสแล้วดิ
ว้าย พอดีพอดีมา เพื่อนเพื่อนเฌอแตมมาซื้อบ้านอยู่เฟสตรงนี้ด้วยอะ
เดือด เดือดร้อนคนมาอยู่เฟสนั้นเลย
มีอีก
มีอีกโอ้โหแม่เตรียมเรื่องมาเล่าเยอะเลยครั้งนี้
มีอีก เป็นอันนี้เป็นที่พักก็ฟังมาจากเพื่อนแม่นี่แหละคนเดิม
ไป เที่ยวกันต่อ
ใช่ อันนี้เขาไปพักเป็นที่พัก สถานที่อยู่เป็นภูเขาแล้วค่ะ เป็นภูเขาแล้วทางภูเขา
อ๋อเมื่อกี้เราไปเกาะนี่เราไปภูเขาละ
ใช่เขาก็บอกว่าเขาเที่ยวมา
มี มีทุกที่สรุปมีทุกที่
เออมีทุกที่ไม่ต้องกลัว อยู่ที่ไหนก็มี เขาก็ไปเที่ยวมาทั้งวันใช่ไหมภูเขาอะแล้วก็เดินเดินเดินปวดเมื่อยปวดขาปวดอะไรเงี้ย ก็บ่นบ่นปวดเมื่อยปวดขาบ่นบ่นเดินถึงกลางคืนนอนหลับ ถึงเวลาตอนกลางคืนเขาก็นอนพักใช่ไหมเขาก็นอน นอนไปเขาก็รู้สึกว่ามีคนมานวดขาให้ คือก่อนนอนก็มีเขาบ่นเองเขาปวดขา นวดเนี่ย นวดแบบนวดสบายเลยนะ แต่เขาก็คิดว่ามั่นใจแล้วแหละไม่ใช่คน คือรู้สึกตัวแล้ว
พอรู้สึกตัวแล้วยังไม่ได้ลืมตาแต่แต่เฮ้ยมีใครมานวดให้
ยัง เออ เขาก็หลับตา หลับตาอยู่ก็คิดในใจว่าเจอแน่ๆอะไรเงี้ย แล้วเขาก็คิดในใจว่าจะลืมตาแล้วนะ ถ้าลืมตาอย่าอยู่นะ อย่าให้เห็นนะอะไรเงี้ย คิดในใจคิดคิดคิด ระหว่างที่คิดไปก็ยังนวดอยู่เลยนะ ยังนวดอย่างนี้ตลอดเลย แล้วเขาก็ลืมตาผางขึ้นมา
เป็นไง
ไม่เห็น หยุดนวดด้วย ไม่มี หาย
โอ้ถ้าลืมตาขึ้นมาคือไม่เห็นแต่ยังนวดต่อนี่
อืม
มี
ก็ให้ติปไง
มีช็อก
<laughs> ก็เขาเขาขอไง
มีช็อก
เขาขอแบบ อาจจะมาดีก็ได้ อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือเป็นอะไร
คือนะ อาจจะแบบว่าไปเดินมาเหนื่อยได้ยินว่าเมื่อย
รับแขก อืม
ก็มาช่วยนวดให้
อ่าก็มาช่วยดูแลให้อะไรอย่างนี้
เออจะได้หายเมื่อย
แล้วพอขอว่าอย่าอยู่นะคะ กลัวนะ อะไรเงี้ย ลืมตาอย่าเห็นนะ เขาก็ไม่อยู่ไง ก็น่าจะดูมาดี ดูไม่มีอะไร
พ่อพ่อเคยไปเที่ยวครั้งหนึ่งจำได้นะ เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันเจอ
เจอ
เหนื่อยเหมือนกันแล้วมันค่ำแล้วอะห้องก็นะก็นอนอะต้องพักผ่อนแล้วอะพ่อก็นอนนอนคลุมผ้าห่มอยู่ สักพักหนึ่งปลายเตียง เหมือนมีคนมานั่งไม่เหมือนอะมันความรู้สึกคือใช่ละมีคนมานั่งพับพ่อก็รู้สึกตัวสะดุ้งตื่นมาเฮ้ยแต่ไม่กล้าลืมตา
อืม
แล้วก็ รู้สึกว่า ปลายเตียงก็ขยมขยมโยกไปโยกมาเหมือนกำลังจะทำอะไรสักอย่างอ่ะ
อืม
พอ <laughs> พอตัดสินใจค่อยๆลืมตาไม่หายนะครับอันนี้ไม่หายเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเงี้ย กำลังจะเข้ามากำลังจะเข้ามาเอียงซ้ายเอียงขวาพอตกกระใจกลัวพ่อถีบเลยพาบ
ตัวอะไร
เพื่อน <laughs> กำลังเป่าผม <laughs> พัดลมอยู่ตรงนั้นกำลังเป่าผมถีบภาพหน้าที่พัดลมเลย
จริงเหรอ
ตกใจไงมันไม่เปิดไฟเพราะว่ามันเกรงใจพ่อ
เอาก็รู้ว่ามีเพื่อนอยู่ด้วยจะมากลัวทำไมล่ะ
มันเกรง เอาก็นึกว่ามันนอนแล้วไง เพิ่งอาบน้ำเสร็จกำลังจะมาเป่าผมพ่อถึงบอกไม่มีหรอกผีอ่ะ
เฮ้ย
มีก็โดนพ่อถีบอ่ะ
เออเออเออวูท้าทายขนาดนี้ต้องแล้วล่ะ ต้องเจอแล้ว
หัวเราะจนน้ำตาไหลอีกแล้วอะ
เรียบร้อยแล้วค่ะเรื่องผีวันนี้เป็นยังไงน่ากลัวหรือเปล่า
ใครใครใครดูจนจบบอกพ่อด้วยนะหรือว่าดูถึงนาทีที่เท่าไหร่ก็
เออ
บอกหน่อย
เอาแล้วคนที่ดูต้นๆจะบอกจะรู้ได้ยังไงเนาะ
เออ
ดูถึงตรงนี้ก็ต้องจบแล้ว
กลัวเรื่องไหน
เออกลัวเรื่องไหนเรื่องไหนน่ากลัว
หรือ หรือตลกเรื่องไหนหรือหรือหรือพ่อเลิกเล่าเรื่องผีเถอะค่ะแม่เลิกเล่าเรื่องผีเถอะค่ะไม่เห็นน่ากลัวเลย
เออ ว้ายเกิดมีทำไง
อ่าบอกกันด้วยละกันเนาะ
อ่า แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะคุณพ่อโยเยแล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะวันนี้แม่กับคุณพ่อไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ